เอาละค่ะกลับมาพบกับพวกเราสามสาวในช่วง Club Angel ค่ะ ช่วงนี้นะคะ พวกเราก็จะออกไปแสวงหาปาร์ตี้เจ๋งๆ cool ๆที่มีแสงสีและที่สำคัญค่ะ
อืม
สาวสวยสุดเซ็กซี่มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว
ค่ะใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราเลยส่ง วี เจ สาวสวยของเราค่ะ พี่นุกซี่นะคะ ออกไปตามหาสาวๆ
อ๋อ
Angel นะคะ
ค่ะ
กันที่ร้านใกล้ๆบริษัทเรานี่เอง ตรงสนามบินน้ำนะคะ ชื่อร้าน Open Air ค่ะ
อุ๊ยชื่อร้านนี้คุ้นๆนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนุกซี่เขารอเราอยู่แล้ว
เออ เออ ค่ะ
แล้วถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากรู้ว่าเหล่านางฟ้าเนี่ยนอกจากสถานที่เที่ยวกลางคืนแล้ว
ค่ะ
เขาอยากจะไปคลายร้อนที่ไหนกันบ้าง นอกจากทะเล
อืมโอ้
อ่าอยากรู้หรือเปล่าอยากรู้หรือเปล่า
อยากรู้
อยากรู้มาก
เออ
นอกจากทะเลนางฟ้าของเราจะไปคลายร้อนกันที่ไหนบ้าง
เลย
เดี๋ยวนุกซี่เขารอเราอยู่อาสาพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบไปชมกันเลยค่ะ
ว้าว ค่ะ เย้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม และตลอด Club Angel นี้นะคะรู้จะพาคุณผู้ชมมาตามล่าหาสาวๆที่ร้าน The Open Air อยู่ที่สนามบินน้ำนั่นเอง เรามาลุยกันดีกว่าว่าสาวๆร้านนี้จะสวยเซ็กซี่ขนาดไหนตามมาเลย
Days like this, I want to drive away. Pack my bags and watch your shadow fade. You chewed me up and spit me out like I was poison in your mouth. You took my life, you drained me down.
นี่ไม่ต้องสงสัยไปค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าที่นี่คืนนี้เขามีปาร์ตี้โฟมกันด้วยอ่ะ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 แต่ว่านุกซี่ออกขอออกตัวก่อนนะคะว่า คืนนี้เนี่ยไม่ได้มาปาร์ตี้ไม่ได้มาเล่นกับเขานะ มารับหน้าที่เป็นพิธีกรอย่างเดียว ที่ร้าน New Open Air นี้นะคะ ที่นี่นะขึ้นชื่อเรื่องบรรยากาศสุดชิลสำหรับใครที่แบบอยากจะมาผ่อนคลายความเครียด รับรองมาที่นี่ไม่ผิดหวังนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีดนตรีสดที่บอกว่าฟังแล้วเนี่ยสบายหูมาก เอายังไม่ได้ร้องเหรอนึกว่าร้อง เห็นไหมคุณผู้ชม ออกจะชิลนะคะ แล้วก็เพราะมาก นอกจากนี้นะคะยังมีอาหารที่รสชาติถูกปากสุดๆ ที่ขาดไม่ได้ของร้านนี้เลยนะคะ คือพริตตี้สาวสวยสุดเซ็กซี่ ที่น้องๆนะคะ เขาจะมาคอยบริการทั้งเสิร์ฟอาหาร แล้วก็เสิร์ฟเครื่องดื่มด้วย แล้ววันนี้นะคะนุกก็จะมีคำถามกรุบกริบเบาๆนะคะ ไปถามสาวๆ Angel ที่ร้านนี้ อยากจะรู้ว่านะคะสาวๆเนี่ยจะมาลับฝีปาก ตอบคำถามกับนุกซี่ยังไง อย่ารอช้าเราไปลุยกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
นุชค่ะ
ถามนุชชี่ก่อนนะคะว่า ถ้าเกิดว่าให้เลือกสถานที่ที่มีน้ำแต่ไม่เอาทะเล จะไปที่ไหน
น้ำ น่าจะเป็นน้ำตกอะไรเงี้ยค่ะ
เอาละถ้าสมมุติว่าได้ไปเล่นน้ำที่น้ำตก แล้วที่นั่นน่ะเขาให้ใส่ชุดว่ายน้ำได้ นุชชี่จะใส่เป็น one piece หรือว่าเป็น bikini
เป็น bikini ค่ะ
ถ้าเกิดออกแบบชุดว่ายน้ำได้หนึ่งชุด จะออกแบบชุดว่ายน้ำตัวเองเป็นแบบไหน
เอ่อจะเป็นสีที่แบบฉูดฉาดนิดนึง เพราะเราเป็นคนร้อนแรงอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนมั่นใจตัวเองค่ะ
ใส่ชุดว่ายน้ำนี้เดินไปปุ๊บ มีหนุ่มๆหันมามองแล้วมาจีบเราจะไปพูดเขาว่าอะไรพูดก่อน
ก็คงจะแบบยิ้มให้แล้วแบบเขินๆอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
จริงเหรอ
แล้วก็จะยิ้มหวานให้เขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อย่างงี้
เออ ก็ยังเป็นผู้หญิงที่แซ่บอยู่ดีนะคะ ขอบคุณนุชชี่มากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อจ้าเอ๋ค่ะ
น่ากลัว พูดถึงแบบอะไรที่มันชุ่มฉ่ำ อะไรที่มันเย็นๆ แต่ไม่เอาทะเล คิดถึงที่ไหน
ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเพราะว่ามันมี ที่แบบน้ำมีแบบอ่างเอาไว้นอนแช่สบายที่ว่าสาดน้ำเล่นมันมันมันเปียกไม่เต็มที่อ่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าจะต้องใส่ชุดว่ายน้ำ จะเลือกเป็น bikini หรือว่าเป็น one piece
อ่ะเป็นแค่แว่นตากับหมวกได้ปะ
เป็น two piece ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะจริงๆถ้าออกแบบชุดว่ายน้ำตัวเองได้จะออกแบบแบบไหน
สีแสดดีกว่าค่ะ เพราะว่าเวลาเขาเห็นเราเขาจะได้คิดว่าเราเขาไม่ชนเราอะไรอย่างเงี้ย เป็นกล้วยเป็นกล้วยอะ
เป็นกรวย แล้วสมมติว่าหนุ่มๆหันมาปุ๊บ ปิ๊งมากเลยอ่ะผู้หญิงคนนี้ แล้วเดินมาจีบเราเราจะทำยังไง พูดอะไรกับเขาไหม
ร้อน
พร้อมกับส่งสายตาให้เขา เออ ชอบชอบคนนี้ผ่านขอบคุณมากนะคะ มาถึงแองเจิลอีกหนึ่งคนแล้ว สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อไอซ์ค่ะ
ถ้าพูดถึงสถานที่ที่มีน้ำแต่ไม่ใช่ทะเล คิดถึงที่ไหน
น้ำตกค่ะ
ทำไมถึงคิดถึงน้ำตกอ่ะ
เพราะว่าที่บ้านไอซ์มีเยอะค่ะ บ้านไอซ์อยู่กาญจนบุรี
ถ้าเกิดไอซ์ต้องไปเล่นน้ำตก ไอซ์จะใส่ bikini หรือ one piece
น่าจะเป็น one piece นะคะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ค่อยชอบแต่งตัวโป๊เท่าไหร่ค่ะ
ไอซ์สามารถดีไซน์ชุดว่ายน้ำของตัวเองได้ อยากดีไซน์ชุดว่ายน้ำของตัวเองเป็นแบบไหน
ลายลายดอกน่ารักน่ารักค่ะไม่ไม่เยอะนะคะ สีฟ้าฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สมมติว่าไอซ์เนี่ยกำลังใส่ชุดว่ายน้ำของตัวเองอยู่ แล้วอยู่ๆก็มีหนุ่มๆเดินมาจีบ จะพูดกับเขาว่าอะไร
ก็จะเดินหน้าเชิดๆอะค่ะ
ขอหน้าเชิดๆหน่อย แต่ก็ได้อยู่ค่ะขอบคุณน้องไอซ์มากค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อยูค่ะ
ถ้าพูดถึงสถานที่ที่มีน้ำแต่ไม่ให้ไปทะเล จะไปที่ไหน
น้ำตก
ถ้าสมมติว่าได้ไปเที่ยวน้ำตก ให้ใส่สองชุด ระหว่าง bikini กับชุดว่ายน้ำแบบ one piece จะใส่ชุดไหนไป
bikini ดีกว่า
แล้วถ้าสมมติว่ายูเนี่ยได้ออกแบบชุดว่ายน้ำเอง จะออกแบบชุดว่ายน้ำตัวเองเป็นแบบไหน
ก็คงจะแบบว่าปิดพุงอ่ะว่ามี
มีสีไหมเลือกเฉดสีหน่อย สีส้ม สมมุติว่าใส่ชุดว่ายน้ำสีส้ม ที่ยูออกแบบเองปุ๊บเดินไปปุ๊บโอ๊ยโดนใจหนุ่มๆมากเลยหนุ่มๆเดินมาจีบ สมมุติว่าคนนี้สเปคโดนใจมาก ไม่ต้องพูดก็ได้ส่งสายตาให้หนุ่มคนนั้น ปิ๊ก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 ชุดว่ายน้ำโดนใจแล้ว เจอสายตายูไปรับรองหนุ่มๆใจละลายแน่นอนนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเอ
สวัสดี่ค่ะชื่อแอนนี่ค่ะ
ย น้องแอนนี่นะคะ ถ้าพูดถึงสถานที่ที่มีน้ำแต่ไม่ใช่ทะเล แอนนี่คิดถึงที่ไหนเอ่ย
สระว่ายน้ำอะค่ะพี่
ถ้าเกิดว่าแอนนี่ไปสระว่ายน้ำไปเล่นน้ำกับเพื่อนๆอย่างนี้ จะใส่เป็น bikini หรือใส่เป็น one piece คะ
ใส่เป็น bikini ทำไมอ่ะ ก็อากาศมันร้อนอะเนาะ
ให้แอนนี่นะคะ ออกแบบชุดว่ายน้ำของตัวเองจะออกแบบเป็นแบบไหน
คงออกแบบเป็นสีหวานๆนะคะ สีชมพูหวานๆ
อ่าเดินไปปุ๊บเจอหนุ่มๆเดินเข้ามาจีบ แอนนี่จะพูดกับหนุ่มๆว่า
จีบได้นะ
โสดปะเนี่ย
โสดค่ะ
และหนุ่มคนนั้นเกิดถูกใจด้วย เขาเดินมาปุ๊บเราจะส่งสายตาให้เขาแบบยังไง เออ ขอบคุณแอนนี่มากนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อลูกตาลค่ะ
น้องลูกตาลนะคะ ลูกตาลถ้าพูดถึงสถานที่ที่มีน้ำแต่ไม่ใช่ทะเลอ่าลูกตาลคิดถึงที่ไหนเอ่ย
คลองก็ได้ค่ะ เพราะว่า คลองนี้มันเป็นเหมือนแหล่งธรรมชาติที่แบบว่าอยู่ใกล้ๆชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่าเล่นอยู่น้ำในคลองอย่างเงี้ย ให้เลือกใส่ระหว่างแค่ bikini กับ one piece จะใส่อะไรคะ
เอาเป็น bikini ดีกว่าค่ะ ถ้า one piece เดี๋ยวคลองนี่มันต้องมีสัตว์แบบสัตว์น้ำเยอะใช่ไหมคะ เดี๋ยวสัตว์มันจะตกใจหนูกัน <laughs> เป็นเป็น
อ๋อเหรอ
bikini ดีกว่าค่ะ
ถ้าเกิดว่าออกแบบ bikini ของตัวเองได้นะคะ จะออกแบบแบบไหน
เอาเป็น bikini แบบธรรมชาติแล้วกันแบบรีไซเคิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเอาของธรรมชาติมาเป็นทำเป็นบิกินี่เอาใบไม้ต้นไม้อะไรเงี้ยทำเป็น
โอ้
bikini
มีหนุ่มๆเดินเข้ามาปุ๊บ โดนใจมากผู้หญิงคนนี้ bikini ก็โดนหน้าก็น่ารัก จะพูดกับหนุ่มคนนั้นว่าอะไร
เล่นน้ำกันไหม
ถ้าเกิดหนุ่มคนนี้ถูกใจด้วย เขามองมาหาเราเราจะมองกลับด้วยสายตาแบบ เป็นสายตาที่โดนใจมากขอบคุณลูกตาลมากค่ะแน่ตอนนี้คุณผู้ชมคงตัดสินใจได้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าใครที่เป็น angel ในใจคุณ แล้วตอนนี้นะคะนุกซี่ก็อยู่กับพี่ใหญ่นะคะ เป็นเจ้าของร้าน Open Air ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากให้พี่ใหญ่นะคะ บอกพิกัดสถานที่ตั้งของร้าน New Open Air หน่อยค่ะ
ตั้งอยู่ถนนเลี่ยงเมืองนนท์นะฮะระหว่างสนามบินน้ำกับถนนรัตนาธิเบศร์นะครับอยู่ตรงบริเวณปากซอยถนนเลี่ยงเมืองนนท์สิบสองนะครับร้านที่นี่ก็คือ New Open Air นี่ก็คือเป็นบรรยากาศแบบว่า Open Air อย่างที่เห็นกันเลยนะครับก็คือบรรยากาศแบบว่าชิลๆสบายๆปาร์ตี้โฟมจะมีทุกๆพุธที่สองของเดือนแล้วก็พุธสุดท้ายของเดือนนะครับ
ค่ะ อย่าลืมนะคะมาที่ร้าน New Open Air นะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ใหญ่มากค่ะ อย่าลืมติดตามชมนะคะว่าครั้งหน้า Allure วี เจ คนไหนจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปตามล่าสาวๆ Angel ในช่วง Club Angel และถ้าเกิดคืนนี้นะคะ คุณหนุ่มๆเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะไปปาร์ตี้ที่ไหน ก็อย่าลืมนะคะมาที่ร้าน New Open Air ได้นะคะ รับรองว่าคุณผู้ชมจะไม่ผิดหวังสำหรับค่ำคืนนี้นุกซี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
แหมสถานที่ที่คลายร้อนของสาวๆเนี่ยแสบๆคันๆกันทุกนางเลยนะโอ
อ่ะ ใช
ใช่
่
เพ้ราะฉะนั้นเนี่ยคุณหนุ่มๆดูแล้วเนี่ยระลึกไว้เสมอนะคะว่านางฟ้าสมัยเนี้ยเขาแซ่บเวอ
ค่ะ เอ
อ่
ร์
อนะ
าและ นะนี่ก็เป็นภารกิจนะคะที่พวกเราเนี่ยไปตามล่าหาเหล่านางฟ้ากัน แต่ครั้งหน้าเนี่ยเราจะไปปฏิบัติภารกิจที่ไหนเนี่ยต้องห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ และที่สำคัญนะคะช่วงหน้าเนี่ยภูมิใจนำเสนอเลยสำหรับหนุ่มๆนั่นก็คือ
ว้า ว
Allure Magazine Volume ที่
แม็กซี น
สามสิบห้านั่นเองนี่ดูนะคะเบื้องหน้ายังเซ็กซี่ขนาดเนี้ยเบื้องหลังอ่ะ
ว้า ว
จะเซ็กซี่ขนาดไหนกันเชียวเอ
เออเหรอ
ไหนเบื้อง
อ
เหรอ
หลังอันเนี้ยเหรอ
เบื้องหลังไม่ใช่ในนี้
อ๋อเหรออ๋
คืออะไร
ค่ะ
อ
อ่ะ
เบื้องหลังเนี่ยช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะเขาเป็นช่วง Allure Behind ที่จะไปพบกับเบื้องหน้าเบื้องหลังแบบใกล้ชิดกันเลยทีเดียวค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วเจอกันช่วงหน้าค่ะ
เออนั่นแหละ
โอเค